ทีมเลยจ้ะมื้อนี้ เตรียมกินหญ้าอย่างเดียว บ่ต้องมาเล็มหญ้าแห้งแห้ง ท่ากินนำแม่อย่างเดียวจ้ะ <laughs> งัวมันก็รู้จักความรู้จักความ พู้น เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม มีงัวน้อยบางตัวมันก็บ่เข้ากลุ่ม มันก็กินอยู่ตัวเดียวมัน มันย้านหมู่แย่ง มันก็เลยกินอยู่ตัวเดียว นี่ มีแต่นี่ล่ะ กินหญ้าบ่เบิดก็ย่างหนีไปทางอื่น พู้น กินดีดีตั่ว เล็มบ่ให้เหลือ แม่นยามเอาหญ้ามามันก็บ่ค่อยอยากให้ผ่านแถวนี้ มันอยากให้เทให้ซุมมันกินก่อน งัวสามตัวนี่ ต่อบัดนี้ ซุมใหญ่ก็กินดีคือกัน บางตัวมันก็กินยังบ่ทันได้อิ่ม แต่หญ้าเบิดก่อน พู้น พากันแนมทางอยู่พู้น โอ้ ดีแล้วรู้จักหลีกไปทางอื่น <laughs> มันแต่สิย่างตรงมาพี้ พู้น พากันแนมทางไปแซวแซวอยู่ ย้านบ่ได้กินติ ได้กินอยู่ดอก พู้น มาแล้ว สงสัยแม่กำลังมาบ่จัก นี่ โอ้ ไปก่อน <laughs> สงสัยผิดหม้อง พู้น ท่ายืนท่าแต่ละตัว มีแต่แนมกับแนม ดีได๋มีประโยชน์อยู่ อย่างน้อยก็มีฝุ่นให้ บ่มีแต่กินกับกินอย่างเดียว จั่นแจ่มก็อยู่ไกลกว่าหมู่ <laughs> ละงึดอยู่ดอก ลมก็คือเก่าล่ะจ้ะ เดี๋ยวแรงเดี๋ยวค่อย ลมบ่ค่อยเสมอกันปานใด มันยามมา จั่นแจ่มยังบ่ทันได้เบิดอยู่ เฉากล้วยก็ใกล้สิเบิดละ เฉากล้วยนี่เล็มดีแรง เกือหยังให้ก็บ่เหลือ มือก็สิสั่นสั่นแหน่อยู่ เก่งแรง พู้นเบิ่ง <laughs> อึ่งเผาเว้ย กำลังได้ฉายาใหม่ เบิ่ง อั่น มันยามเพิ่นย่างนั่น ก็เลยคิดออกเลย ว่าต้องให้ฉายาจั่งใด ร้องก็ดังกว่าหมู่ เสียงก็แหลมแหลม พู้น <laughs> ใกล้เบิดแล้วจั่นแจ่ม โอ้ สั่น งัวตัวนี้ก็เชื่องคือเก่าล่ะ มื้อวานก็ให้บายหัวอยู่ ควักก็ อั่น ย่างมาให้บายเฉย แต่มื้อนี้เพิ่นกำลังกินหญ้าก็เลยบายบ่ได้ มันสิกวนเวลาเพิ่นนะ <laughs> ใกล้เบิดแล้ว เล็มดีเติบ เฉากล้วยบ่กล้าเข้าใกล้มันดอก <laughs> อย่าแนมนะ <laughs> ย่างหนี เนาะจั่นแจ่มเนาะ อย่าแนมได๋ย่างหนี <laughs> พู้นเบิ่ง หญ้าเบิดเพิ่นก็แนมทางพ่อกับแม่ ตอนใดน้อสิมา <laughs> พากันแนมแซวอยู่บัดนี้ โอ้ บ่มาง่ายดอก นี่ <laughs> เปลี่ยนข้างก่อน โอ้ สั่นสั่น อืม โอ้ จั่นแจ่มย่างเข้ามาทีเผลอว่างหั้น แม่เพิ่นว่าบ่อยากให้ไว้ใจก็เลยหยับเข้ามาอีก บ่ให้ใกล้มัน <laughs> เบิ่งแต่หน้าก็พอ อย่าเกิน มาแล้วก็ฮ้องใส่ หว่างหั้นน่ะ จักแม่นฮ้องใส่อิหยังดอกก็บ่รู้คือกัน ตอนที่แรกก็สิมาให้หยอกนั่นล่ะคิดว่า แต่มันก็โตใหญ่เนาะ เคยหยอกมัน มันก็อยากให้หยอก แต่ทิพย์ก็บ่รู้ดอกว่ามันสิเป็นจั่งใดหั้นนะ เพราะว่างัวมันหยอกแรง บ่แม่นสิหยอกคือคนหยอกกัน ก็เลยอันนี้ไว้ก่อน ย้านไว้ก่อน <laughs> แม่นบ่จั่นแจ่ม ย่างเข้ามาเร็วโพดว่างหั้น เบิ่งสิลองเบิ่งว่ามันสิหยอกหรือจั่งใด เดี๋ยวพักมือก่อนคาว มือสั่นล่ะ หือ หยอกเอื้อยบ่ เนี่ยให้ลูบอีหลี พู้นเบิ่ง ให้ลูบ โอ้โอ้โอ้ โอ้ อย่าเข้ามาใกล้เลยติ ย้านเป็นได๋ <laughs> แฮ่งหยอกแฮ่งย่างเข้ามา โอ้ แม่นแล้วล่ะบัดนี้ อยากให้หยอก แต่ลูบหัวแหน่ก็บ่ได้ มันก็ย่างเข้ามาใกล้โลด มันสิหยอกคืน แต่ก็บ่กล้ามันหยอก <laughs> คนก็แฮ่งแรงบ่ส่ำมัน ท่ากินอยู่หั้นล่ะ <laughs> ตกใจแหน่นิดหนึ่งอยู่ มันสิเอาหัวดัน โอ้ย สั่นอีกละ ให้หยอกบ่ได้ดอก แรงบ่หลาย เข้าคอกพู้นจั่งสิได้หยอก เด้อ เข้าคอกจั่งสิได้หยอก โตชนเอื้อยเจ็บแรง <laughs> คันเอา อั่น หัวดันขาแหน่ก็อันนี้เลยได๋ ซ้ำเลย แม่นบ่ โอ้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  ใกล้อีกละ <laughs> เอ้า อยู่หั้นล่ะ อยู่หั้นล่ะ ท่ากินหญ้า อย่าเข้ามาเลย <laughs> ก็อยากหยอกอยู่ดอก นี่ ซุมนี้บ่กล้าเข้าใกล้พอโต เพราะว่าเคยถูกแล้ว ตัวน้อยน้อยนั่นก็คือกัน ลงดินทรายได้บ่น้อ ได้อยู่ เดี๋ยวเพราะว่าสิซ้ำเก่า แม่เพิ่นว่าสิบ่เกี่ยวหญ้าตากแดด แต่ก็ได้เกี่ยวคือเก่า เพราะว่ามันถึงเวลาล่ะ ย้านงัวหิว ก็เลยได้ออกมาตากแดดเกี่ยวหญ้า เพิ่นกำลังสิได้กินล่ะ งัวน้อยสามโต พู้นพู้น <laughs> เออ <laughs> พ่อเพิ่นจ่มให้ล่ะ มันบ่มักกินในเข่ง มันมักเอาปากซุลง มันอยากกินเบิดทุกเส้นในเข่งเลย มันบ่อยากให้งัวใหญ่กิน อยากอิ่มแต่เจ้าของ ลงไปเบิ่งใกล้ใกล้ งัวขี้ถี่ โลภคัก <laughs> น่า งัวใหญ่ได้กินล่ะ พู้นพู้นย่างนำก้นไปแซวแซวอยู่ <laughs> แต่ย่างได้บ่ไกลดอก เพราะว่าถูกล่ามไว้ ฮอดจั่นแจ่มบ่น้อ <laughs> จั่นแจ่มก็อยู่ไกลไกล อันนี้ว่าแม่สิลอดด่านนั้นได้บ่ <laughs> ลอดบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทให้เลยบัดนี้ อืม จั่งซั้นล่ะ มันจั่งสิได้รอดเร็ว ด่านตัวนี้ เจ้าที่มันแรงโพด <laughs> คันเข้าแก๊งนี้นี่สบายสบายเลยแก๊งนี้ เพราะว่าสิได้อิ่มกว่าหมู่ <laughs> กินดีดี ส่งกันกับลัดอยู่ดอก ตั้งด่านเดะนี่ สามตัวนี่มันตั้ง ตั้งด่าน ต้องจ่ายค่าผ่านทางพร้อม จั่งสิ อั่น ได้เอาไปให้งัวใหญ่ แต่มันบ่แม่นทางหลวงดอก ทางธรรมดานี่ล่ะ แต่ต้องผ่าน ต้องจ่าย คันบ่จ่ายก่อนนี่ โอ้ย <laughs> เจ้าอดไป <laughs> เจ้าสิได้ยืนอยู่ อั่น หม้องนี้ล่ะ เจ้าบ่ได้ไปไสดอก คันเจ้าบ่จ่าย กินอย่างเมามัน <laughs> พอใกล้สิเบิดแหน่มันก็เงยหน้าขึ้น แต่ตอนนี้ยังบ่ทันได้เบิด เอามาเพิ่มให้ตลอด <laughs> อือ จุใจอยู่แล้วล่ะมื้อนี้ บ่เคยว่าสิบ่อิ่มดอกงัว อิ่มตลอด อิ่มทุกมื้อ ถึงสิมีให้เล็มหญ้าแห้งแห้งแหน่แต่ก็ได้อิ่มคือเก่า บ่อดดอก พู้น มีแต่ อั่น โตบ่ค่อยสิเห็นสวงปานใด มีแต่แน่นแน่น พู้น <laughs> อยู่ อั่น งัวอยู่นี่บ่มีตัวหุ่นดี มีแต่ มีแต่ตัวร่างใหญ่ใหญ่ งัวซุมนี้ แดดก็แน่อยู่ <laughs> ไปหาหม้องร่มอีกก่อน สงสัยหม้องหั้นจั่นแจ่มได้บ่หลายบ่จักคือ ตัวอยู่ไกลกว่าหมู่พู้นล่ะ คลิปแต่ละมื้อก็สิมีแต่งัวนี่ล่ะจ้ะ คันบ่ออกมาถ่ายคลิปก็คือสิป่วยแล้วล่ะคิดว่า เพราะว่า อั่น อยู่เถียงก็มีแต่ลมพัดเข้าใส่เนาะ มันก็หนาว ก็เลยออกมาตากแดด เอาความร้อนเข้าร่างกายแหน่จักนิดหนึ่ง <laughs> กับได้มาออกกำลังกายพร้อม ย่างหลบไปย่างหลบมาอยู่แถวไร่นี่ล่ะ อั่น เจ้าของก็บ่ค่อยอยากอยู่ซื่อซื่อนำ อยากย่างเลาะหม้องนั้นหม้องนี้ มื้อนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ พ้อกันคลิปหน้า แล้วก็สิมีคลิปใหม่มาตลอด คันบ่เฮ็ดเกี่ยวกับงัวก็จักสิเกี่ยวกับหยังเนาะ ถ่ายหมาถ่ายแมวก็บ่ได้ เพราะว่าเจ้าของบ่ได้เลี้ยงแมว หมาก็บ่ได้เลี้ยง มีแต่หมาอยู่เรือนอื่น กับหมาอยู่ไร่ข้างข้าง มา อั่น เลาะอยู่แถวนี้ ก็บ่อยากถ่ายนำ เพราะว่าบ่รู้จักนิสัยมันนะ เพราะ อั่น ย้านเล่นนำมันอยู่ดีดี ลางเทื่อมันกัดก็บ่รู้ ก็เลยมาเล่นกับงัวดีกว่า บ๊ายบายจ้า มีส่ำนี้ล่ะ แต่ละมื้อ